สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องธุรกิจ Health and Wellness นะครับ มีข้อมูลน่าสนใจจาก webinar ล่าสุดเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องการเติบโตของธุรกิจนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ โดยเน้นไปที่การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ครับ เห็นว่าเน้นเรื่อง HubSpot ซี อาร์ เอ็ม กับ Marketing Automation เยอะเลย เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าสมัยนี้
อืม คือพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ ต้องการความสะดวก ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ลดขั้นตอนยุ่งยากอะไรแบบเนี้ย
จริงครับ อย่างข้อมูลที่ได้มานี่ก็น่าสนใจนะ เขาบอกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จองนัดออนไลน์
โห เยอะมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีหาข้อมูลหมอ การรักษาเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็หาข้อมูลคลินิก โรงพยาบาลอีกเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แทบทุกอย่างเริ่มจากออนไลน์จริง ๆ ค่ะ สมัยนี้
มันก็เลยต้องปรับตัวกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ คือแค่บริการดีอย่างเดียวไม่พอแล้ว ประสบการณ์ลูกค้าทั้งหมดตั้งแต่ก่อนเจอเรา ระหว่างใช้บริการจนถึงหลังใช้บริการสำคัญหมดเลย
หัวใจสำคัญก็คือต้องเข้าใจ customer journey สินะครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเส้นทางลูกค้าเนี่ยมันไม่ใช่แบบตรงๆแล้วนะคะ มันซับซ้อนมีหลายจุดที่ลูกค้าเจอเรา multi touch point
แล้วการจะจัดการ journey ที่ว่าซับซ้อนนี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
หลักๆ ก็มีประมาณ ห้า ส่วนค่ะ คือต้องมีคอนเทนต์ที่ดี การสื่อสาร messaging ที่ใช่ แล้วก็ต้องมี Data กับ Automation ช่วยจัดการ
ขาดไม่ได้เลยก็คือ reporting วัดผลใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ต้องวัดผลได้ด้วย ทั้งหมดนี้ต้องทำงานเชื่อมกันนะ ไม่ใช่แยกส่วนทำ
ลองนึกภาพตามสมมุติสนใจทำฟัน ก็อาจจะเริ่มจากค้นหาออนไลน์
ค่ะ เจอเว็บ เจอเพจคลินิก อาจจะทักไลน์ไปถามหรือโทรมา
พอตัดสินใจได้ก็ทำนัด มาถึงคลินิกก็ลงทะเบียน
พบคุณหมอ ทำฟันไป เสร็จแล้วก็กลับบ้าน
แต่ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ อาจจะมี follow up จากคลินิก ส่งข้อความมาถามอาการ เตือนนัดครั้งหน้าอะไรแบบนี้
อืม ถ้าประสบการณ์โดยรวมดี เขาก็มีโอกาสกลับมาใช้ซ้ำหรือบอกต่อ
ใช่เลยค่ะ นี่คือ journey คร่าวๆ ที่แพลตฟอร์มอย่าง HubSpot เนี่ยจะเข้ามาช่วยจัดการได้ดีมาก
อ๋อ HubSpot มันเหมือนเป็นศูนย์กลางใช่ไหมครับ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นที่รวบรวมข้อมูลลูกค้า การติดต่อสื่อสารทั้งหมดไว้ด้วยกัน ไม่ว่าลูกค้าจะมาจากไหนก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line เว็บไซต์ หรือโทรมา
ใช่ค่ะ ข้อมูลก็จะถูกเก็บรวมไว้ที่ Contact ของลูกค้ารายนั้นๆ ในระบบ ซี อาร์ เอ็ม
ซี อาร์ เอ็ม นี่มันย่อมาจาก Customer Relationship Management ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พื้นฐานก็จะมี Contact ลูกค้า Company ถ้าเป็นลูกค้าองค์กร Deal โอกาสขาย Transaction แล้วก็ Ticket เคสบริการ
การที่ข้อมูลมันเชื่อมกันหมดนี้สำคัญยังไงครับ
สำคัญมากค่ะ ทำให้ทีมไม่ว่าจะการตลาด ทีมขายหรือบริการเห็นข้อมูลชุดเดียวกัน เข้าใจลูกค้าตรงกัน ไม่ทำงานซ้ำซ้อน
มีประโยชน์มากเลยครับ โดยเฉพาะธุรกิจ เอช เอ็น ดับเบิลยู ที่ต้องดูแลต่อเนื่อง และ HubSpot มีเครื่องมือเด่นๆ อะไรบ้างครับ
เด่นๆเลยนะคะ ก็คงเป็น Marketing Hub ค่ะ
ทำอะไรได้บ้างครับ Marketing Hub เนี่ย
หลักๆก็ Email Marketing ทำ Automation ได้ คือส่งอีเมลอัตโนมัติตามเงื่อนไขที่เราตั้ง
เช่น
เช่น ลูกค้าเข้ามาดูข้อมูลโปรแกรมตรวจสุขภาพ แต่ยังไม่ซื้อ ระบบก็อาจจะส่งอีเมลให้ข้อมูลเพิ่มหรือส่งโปรโมชั่นไปกระตุ้นแบบอัตโนมัติเลย
อ๋อ ไม่ต้องมานั่งส่งเองทีละคน แล้วพวก landing page หรือฟอร์มเก็บข้อมูลล่ะครับ
ทำได้ค่ะ สร้างหน้าเว็บเฉพาะกิจง่ายๆ พร้อมแบบฟอร์มให้ลูกค้ากรอกข้อมูล มีเรื่อง P D P A consent ด้วยนะ
จัดการโซเชียลมีเดียหรือยิง Ads ได้ด้วยไหมครับ
ได้ค่ะ เชื่อมบัญชี Facebook Google Ads ได้เลย จัดการโพสต์วัดผล R O I ได้ด้วย
สร้าง Audience จากข้อมูลใน C R M ไปยิง Ads ได้ไหมครับ พวก Remarketing อะไรแบบนี้
ทำได้ค่ะ อันนี้ดีมากเลย หรือจะทำ Lookalike ก็ได้ หรือจะตั้งให้ Ads มันรันเป็นลำดับ Sequence อัตโนมัติก็ยังได้
มีเรื่อง S E O ด้วยไหมครับ
มีค่ะ ช่วยวิเคราะห์ปรับปรุงเนื้อหาเว็บ แนะนำการจัดกลุ่มเนื้อหา Topic Clusters ให้เว็บเราติดอันดับดีขึ้น
แล้วมีการให้คะแนนลูกค้าไหมครับว่าคนไหนดูมีแนวโน้มจะซื้อหรือสนใจจริง
มีค่ะ เรียกว่า lead scoring เราจะตั้งเงื่อนไขเองก็ได้ หรือจะให้ เอ ไอ ช่วยทำนาย predictive lead scoring ก็มี
ๆ โอ้โห ฟังดู Marketing Hub นี่ทำได้เยอะเลย แล้วถ้าเป็นฝั่งบริการล่ะครับ เช่น รับเรื่องลูกค้าหรือวัดความพอใจ
อันนั้นจะเป็นส่วนของ Service Hub ค่ะ ก็จะมีระบบ Ticket Link
Ticketing นี่คือยังไงนะครับ
ก็คือระบบจัดการเคสลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำถาม ข้อร้องเรียน ปัญหาต่างๆ มันจะสร้างเป็น ticket ขึ้นมา แล้วก็ติดตามสถานะได้ง่ายว่าใครดูแลถึงไหนแล้ว แก้ไขหรือยัง
วัดผล S L A ได้ด้วยไหมครับว่าใช้เวลาแก้ปัญหานานแค่ไหน
ได้ค่ะ แล้วก็มี knowledge base ให้เราสร้างคลังความรู้
อ๋อ ให้ลูกค้าหาคำตอบเองหรือให้พนักงานใช้ตอบคำถาม
ใช่ค่ะ ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็มีเรื่อง survey วัดความพึงพอใจ
วัดแบบไหนได้บ้างครับ
หลักๆ ก็ N P S Net Promoter Score ที่ถามว่าจะแนะนำต่อไหม หรือ C SAT Customer Satisfaction ถามความพอใจโดยตรง หรือจะสร้างแบบสำรวจเองก็ได้ค่ะ
ผลสำรวจเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างครับ
เอาไปทำ Automation ต่อได้ค่ะ เช่น ถ้าลูกค้าให้คะแนนน้อย ระบบก็แจ้งเตือนหัวหน้าทีมให้รีบไปดูแล หรือถ้าคะแนนดีก็อาจจะส่งอีเมลขอบคุณ หรือขอรีวิวอะไรแบบนี้
ครับผม มาถึงเรื่องสำคัญเลย ช่องทางยอดฮิตของคนไทย ไลน์ ทำอะไรได้บ้างครับใน HubSpot
อันนี้เป็นจุดแข็งเลยค่ะ คือ HubSpot เชื่อมกับ ไลน์ โอ เอ ได้ผ่านตัวกลางอย่าง Little Help
เชื่อมแล้วดียังไงครับ
ดีมากค่ะ คือพอมีคนแอดไลน์เราเข้ามาเนี่ย ข้อมูล Contact จะถูกสร้างใน HubSpot อัตโนมัติเลย
โห ไม่ต้องมานั่ง add เอง
ใช่ค่ะ แล้วเราสร้าง คิว อาร์ code หรือลิงก์แยกกันได้นะ เพื่อ track ว่าลูกค้าแอดมาจากแคมเปญไหนหรือสาขาไหน แล้วข้อมูลก็จะอัปเดตใน ซี อาร์ เอ็ม เลย
Broadcast หากลุ่มเป้าหมายใน ไลน์ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เลือกกลุ่มจากข้อมูลใน ซี อาร์ เอ็ม เลย แล้ววัดผลได้ด้วยนะ ว่าเปิดอ่านกี่คน คลิกกี่คน
สร้าง Rich Menu หลาย ๆ แบบตามกลุ่มลูกค้าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อันนี้ก็เจ๋งมาก ทำให้เรา personalize ประสบการณ์ใน ไลน์ ได้ดีขึ้น
แล้วเวลาแชทกับลูกค้าล่ะครับ
แชทผ่านระบบ HubSpot ได้เลยค่ะ แล้วบทสนทนาก็จะถูกบันทึกไว้ในโปรไฟล์ลูกค้าคนนั้นอัตโนมัติ ข้อมูลไม่หาย ทีมอื่นมาดูก็รู้เรื่อง
มี track U T M parameter จากแคมเปญที่ส่งคนเข้าไลน์ได้ด้วยไหมครับ
ได้ค่ะ ทำให้รู้ว่าแคมเปญไหน work ไม่ work
ครบเครื่องเรื่อง ไลน์เลยนะครับ แล้ว S M S ล่ะครับ ยังจำเป็นไหม
บางทียังจำเป็นค่ะ โดยเฉพาะการแจ้งเตือนสำคัญสำคัญ เช่น ยืนยันนัด เตือนนัด ก็ส่ง S M S ผ่าน Workflow ได้เหมือนกัน อาจจะต้องเชื่อมกับผู้ให้บริการอย่าง Twilio
ฟังดูครอบคลุมมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่หาลูกค้าดูแลจนถึงรักษาความสัมพันธ์ มีเรื่อง เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะไหมครับช่วงนี้
เริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ใน HubSpot เองก็มี เอ ไอ Assistant ช่วยงานหลายอย่างนะ เช่น ช่วยร่างเนื้อหาอีเมล โพสต์โซเชียล หรือช่วยทำนายยอดขาย Sales Forecast
อนาคตน่าจะเข้ามาช่วยเยอะกว่านี้อีกนะครับ
แน่นอนค่ะ เอ ไอ จะช่วยให้ทำงานฉลาดขึ้น Personalize ได้ดีขึ้น สร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้อีกเยอะเลย
สรุปแล้วการใช้แพลตฟอร์มแบบครบวงจรอย่าง HubSpot ก็เหมือนการเป็นการติดอาวุธสำคัญเลยนะครับ ให้ธุรกิจ Health and Wellness ปรับตัวทัน สร้างประสบการณ์ที่ดีให้ลูกค้าได้
ใช่เลยค่ะ มันคือการเอาเทคโนโลยีมาผสานกับกลยุทธ์ เพื่อให้เข้าใจและดูแลลูกค้าได้ดีขึ้นในทุกๆ จุดจริง ๆ
ตั้งแต่ก่อนเป็นลูกค้า ระหว่างใช้บริการและหลังใช้บริการเลยทีเดียว
ค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ เลยอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้ค่ะว่า นอกจาก เอ ไอ จะมาช่วยแนะนำสิ่งต่างๆ ให้เราได้แล้วเนี่ย ในอนาคตความสามารถในการทำนาย หรือ predictive เอ ไอ มันจะมาเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์กับผู้ป่วยหรือลูกค้าแบบเฉพาะบุคคลในวงการนี้ ให้มันลึกซึ้งขึ้นไปอีกได้ยังไงบ้างคะ